แล้วก็สัง เกิดดับเกิดดับอย่างนั้นจนมันหมดนิมิตนั้นก็วุบลงอีก พูดง่ายกับอุปทานที่เรายึดนั่นแหละเท่าทุกข์กับมันเรื่องนั้นมันก็เลยออกมาวิ่งออกมาก็วิ่งเข้าดับวิ่งออกมาก็เข้าดับ โผล่มาก็วิ่งโค้งเข้าไปดับนั้นพอมันดับมันก็วุบลงไปอีก พอถอยมาก็รู้แล้วว่าเราละแล้วละได้ขึ้นขั้นกลางแล้ว ละได้อยู่แล้วกามราคะปฏิฆะ เนี่ย แต่ว่าก็แปลกในระดับแปลกยังไง มันจะเกิดอสุภะระดับแต่ก่อนไม่เป็นนะ พอถึงระดับนี้เนี่ยสมาธิก็แน่นสมาธิเต็มเลยนะแน่นตึ๊บในกายในใจ สมาธิเต็มแล้วก็จะเกิดตาทิพย์ จะมองเห็นใครมาหาผู้หญิงผู้ชายทั้งมองทะลุเลยเหมือนเอ็กซเรย์ตาเอ็กซเรย์ หรือ เหมือนอันเอ็กซเรย์มองทะลุเครื่องภายในเห็นตับไตไส้พุงมาแล้วโอ้สะอิดสะเอียน มองเห็นตับไตไส้พุงตัวเองทันทีเห็นทางในกายวิภาคทันทีแล้วเกิดสะอิดสะเอียนเบื่อหน่ายเอื่อมระอาเหม็น กินก็กินเหม็นใครมาใกล้กินเหม็นในอาจจมูกไว้เหม็นเหมือนซากศพแล้วก็ตาทิพย์ก็เกิดมองเห็นทะลุตับไตไส้พุงเขาของตัวเองหมดมันจะเป็นเองระดับนี้ก็เลยกามอะไรคะมันก็เลยไม่เกิด ปฏิฆะก็เลยเงียบไป สมาธิแน่นเป๊ะเลยระดับนี้ ก็เลยเราพูดง่ายขั้นต้นมันจะศีลบริสุทธิ์ แล้วก็หิริโอตตัปปะ ขั้นที่กลางเนี่ยมัน จะสมาธิแน่นสมาธิเต็มแล้วก็เกิด อสุภกรรมฐาน เกิดตาทิพย์มองเห็นตับไตไส้พุง อ่านเรียกอสุภะ10อะไรนะกาอากายคตาสติเห็นชัดเลยก็เลยเบื่อกามราคะก็เกิดปฏิฆะก็เลยเงียบไป ละโอลัมภาคิยาหา มันก็เป็นอย่างนั้น ต่อมาก็เอ๊ะทำยังไงอีกจะไปก็เร่งอีก ปฏิบัติต่ออีกประมาณ10 กว่าปี ไม่ไปไม่มา ก็เลยเอ๊ะพอดีพรรษาก็20 กว่า 20 กว่าแล้วไม่ไปไม่มาแล้วเอ๊ะทำยังไง แต่ว่าทิฏฐิมานะยังเกิดนะครับเนี่ย ก็เรายังละไม่ได้รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชายังละมานะไม่ได้นะรูปฌานยังละไม่ได้รูปฌานยังเกาะแน่นอยู่ เกาะพวกนี้แน่นแล้วรูปราคะรูปราคะมานะนี่ก็ยังถือตัวนะ อุทธัจจะความฟุ้งซ่านอวิชชายังไม่หมดความโง่ความหลงอยู่ มานะก็ถือตัวไม่ใช่ถืออย่างอื่นนะถือว่าเราเป็น ไม่ใช่คนธรรมดานะเว้ย มันจะคิดในใจนะไม่ได้พูดหรอกแต่มันคิดในใจเราเป็นอาชญามนุษย์นะ พวกปุถุชนพวกโง่เขายังไม่รู้อะไร มันจะคิดในใจนะมันจะเปรียบเทียบดูถูก เปรียบเทียบเอาคุณธรรมในตัวไปเปรียบเทียบกับเขาก็ดูถูกเขามันโง่มันไม่รู้อะไรพวกปุถุชนมันหนามันบอดด่าเขาในใจก็ถูก <laughs> รู้ถูกเขาในใจก็ถูกเปรียบเทียบในใจก็ดูแล้วทิฏฐิมานะยังละไม่ได้มานะอุ รูปราคะมันก็ไม่ได้เรามีอรูปราคะมัน เราก็มีมา พูดง่ายเอาคุณธรรมที่เรามีไปเปรียบเทียบกับเขาไปด่าเขา ไปเป็นทิฏฐิมานะ ไม่ใช่ทิฏฐิมานะแบบคนธรรมดานะ เอาคุณธรรมไปเปรียบแล้วก็ดูถูกเขาในใจ พูดง่ายละพวกนี้ยังไม่ได้ต่อไปก็เพียรอีก มันก็ไม่ไปไม่มา เห็นคนไม่อยากค่อยกราบดอกพระนะจะอาวุโสอาวุสีไม่สนใจ กลัวแต่ครูบาอาจารย์ตัวเองคนอื่นไม่สนใจได้ ไม่อยากกราบหรอกกราบก็กราบแบบนั้นนะกราบแบบวิธีมนะนะแข็งกระด้างกระเดื่องนะ ถ้าจำเป็นต้องกราบไม่จำเป็นไปกราบแล้วถือว่ามันไม่มีอะไรไปกราบทำไมมันไม่รู้อะไรไปกราบทำไม แต่เรื่องทิฏฐิมนะจะสูงนะระดับนั้น แล้วก็มีฤทธิ์มีเดชเยอะระดับนั้น มีพลังเยอะ สมาธิแน่นมากขั้นกลางนะ ก็เลยทิฏฐิมนะก็ประมาณอยู่10 ปีเราละได้อีกมันจะอ่อนนะมันจะบอก ไม่ได้เรื่องไม่มีทิฏฐิมนะอะไรไม่ถือตนถือตัวอะไร มันก็เลยอ่อนไปเองมันก็เลยเบื่อหน่ายเองมันนี่ก็เลยเห็นใครกราบไปหมดแล้วถ้ามีคนทำหรือว่าพรรษาเยอะกว่ากราบไปหมดอ่อนแล้วมัน ก็เลยเห็นนิมิตว่ามีพระอรหันต์10 องค์นั่งล้อมวงอยู่เราก็นั่งอยู่ในกลางเราก็ไป แปลว่าเราคงจะได้มั้ง เอาไปเข้าถ้ำก่อนก็เลยหาลูกศิษย์ลูกหามาอยู่วัดแทนก็เลยว่าผมจะเข้าถ้ำแล้วจะเอาจริงเห็นนิมิตแล้ว คงจะได้หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ละเพราะว่าเชื่อนิมิตเด็ดก่อนเพราะนิมิตนี่มันถูกแต่ก่อนนิมิตแม่นก็เลยให้ลูกศิษย์มาอยู่ถ้ำวันนี้เข้าถ้ำเลยถ้ำอิสระบุรีแก่งคอยมันถ้ำนั้นเป็นถ้ำลึกมาก ลึก20 เมตร แต่พื้นดินลงไปแล้วอยู่ป่าดิบเงียบเลยเข้าไปมันอยู่โลกหนึ่งมิติเลย เข้าไปอยู่คนเดียว เคยไปอยู่10 ปีหลังเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งแล้วมีเตียง ทำเตียงทำอะไรที่นั่งที่อะไรไว้หมด กว้างบรรจุคนไปเลยร้อยอยู่ป่าดิบอยู่ในหลังเขาเลย แต่ลำบากมากน้ำไม่มีอาศัยแต่น้ำฝน น้ำนี่ประหยัดมากบางทีนี่เอามือถูเกลือถุยไปเลย บางทีเอาน้ำเอาผ้าเช็ดหน้าจุ่มเอาน้ำแก้วนึงมาเช็ดตัวเอาเองมันน้ำไม่มีนอกจากหน้าฝนอาศัยน้ำฝนอาบ ประหยัดสุดๆไม่ค่อยกินอะไรเราเยอะนะกินแบบ กินส่วนมากกินแต่ง่ายๆกินแต่ขนมกาแฟพออยู่ได้พอไม่ตาย พร้อมบางเพียวแล้ว ก็เลยปฏิบัติต่อที่แรกก็ทำอย่างเก่าแล้วเพ่งอย่างไม่ไปไม่มาแล้วรับนี่10 กว่าปีแล้ว แสดงว่าตันแล้วก็เลยทำใหม่เลยมันไม่ไปก็เลยกำหนดใหม่ กำหนดตั้งต้นใหม่ผมขนเล็บอสุภะไหนกายคตาสติใหม่กำหนดผมขนเล็บฟันหนัง กำหนดไหมเขาว่าลึกๆถึงนะแต่มันมีตาทิพย์ระดับนะมันคิดเห็นเลยพอคิดปุ๊บมันจะเห็นภาพขึ้นมา พอสมาธิมันดีเห็นภาพผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อกระดูกม้ามหัวใจตับฟังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเสลด เหงื่อมันข้นเปลวมันน้ำมูล ไขข้อ เห็นชัดเลยเห็นภาพนิมิตที่แรกก็เป็นอุคนิมิตบริกรรมนิมิตคือนึกไปบ่อย ต่อไปเป็นบริกรรมนิมิตโอเคนิมิตติดตาติดใจต่อไปเป็นปฏิภาคนึกให้เล็กให้ใหญ่ได้ ได้กำหนดอันอาการ32นั้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมขนเล็บฟันหนังไปเรื่อยภาพมันก็ชัดขึ้นชัดขึ้นเป็นบริกรรมนิมิตคณิตเป็นปฏิภาคนิมิต ต่อไปกำหนดไปกำหนดมาไม่กำหนดอะไรอยู่แล้วกำหนดพวกนั้นแหละ ประมาณอยู่2 เดือน เข้าพรรษากำหนดอย่างนั้นแหละ กำหนดไปภาพอันอาการ32นั่นก็เป็นแก้วใส ที่แรกแก้วบางๆต่อไปหนาขึ้นหนาขึ้นเป็นอาการ32เป็นแก้วทั้งทึบเป็นแก้วเลยเป็นดวงแก้วหมด ประมาณ2 เดือนทำอย่างนั้นต่อไปเป็นไส้ขึ้นไปเขียวเหลืองแดงเป็นไส้ขึ้นมาอีกในกายแก้วกายทิพย์นั้นแล้วก็เป็นไส้ขึ้นมาอีกเขียวเหลืองแดงขาวส้มผู้ขึ้นมาอีกเงินยวงแล้วก็ดูไปดูมาเกิดดับเกิดดับอีกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาประมาณ2 เดือนพอดี ก็เลยเอ้าลองดูยกขึ้นมาเพ่งดังจมูกอีกมัน2 เดือนแล้วก็เลยยกขึ้นดังจมูกทันทีแล้วมัน เพราะว่าความรู้สึกอารมณ์มันจะละเอียดมากมันปานีมันเบามันโล่งมันโปร่งมากก็เลยยกขึ้นดังจมูกเลยดับอีกมาเดี๋ยวเพิ่ม เป็นวัน จึงถอยออกมา บางทีเป็นคืนถ้ากลางคืนก็ยังถอยมาโอ้ยสนุกเลยบ้าน ยกขึ้นเลยพิจารณาพอก็ยกขึ้นแล้วพึบลงทั้งวันเลย พอใกล้จะมืดก็ถอยออกมา พอถอยมาโอ้ไม่ต้องพูดบ้าน สว่างโล่เหมือนดวงพระอาทิตย์ขึ้นเลยพอมันถอยมาจะดับนะ มองเห็นหมดเลยอดีตอนาคตปัจจุบันอภิญญาปริญญา ปฏิสัมมันแตกฉานไปหมดแล้ว เห็นอะไรถูกไปหมดนิมิตอะไรแม่นไปหมดรู้อะไรกำหนดอะไรแม่นไปหมดอธิษฐานอะไรได้ไปหมดมา โอ้นั้นหมดแล้ว พอมีคนถวายเลยทีโอ้นั้นไม่มีแล้วมีคนเอามาถวายเหมือนคนรู้ใจ อยู่ในป่าที่เขาก็มีคนเอาขึ้นมาให้ทันทีเลย เพราะแต่คิดอะไรไม่มีเขาจะเอามาถวายเลยได้ใจหมด แล้วก็เห็นอะไรแม่นไปหมดพูดอะไรแม่นไปหมดความสุขไม่ต้องพูดเบาเย็นโล่ง เลยครับ ใจมีพรหมวิหารมาอปมัญญามาไม่มีประมาณสัตว์อะไรมาเต็มหมดหมด สัตว์ป่าจึงจับได้หมดบายได้หมดหนูป่าอะไรอะไรมางูอะไรไม่กัดไปเหยียบมันก็ไม่กัด สัตว์ป่าอะไรมันก็มาลูบหลังลูบหัวอะไรหมด พรหมวิหารเกิดเย็นเบาโล่งโปร่ง ที่แรกขึ้นสีชมพูเลยสุขคือมันหลายสีนะสุขขั้นต้นในสีขาวนวล สุดข้างกลางในขาวเหลือง สุดที่เต็มที่แล้วขึ้นสีชมพูเลยโยมไปเห็นโอ้ยจ้าทำไมหนุ่มแท้เหมือนสาวเหมือนบ่าวขึ้นใหม่สีชมพูแดงอ่องตองนะพุทธิสาร เหมือนหนุ่มขึ้นทันทีเลยวันนี้ เรานึกว่าเรา20 กว่าปีโอ้ทำไมสี อาจารย์เหมือนสีชมพูหมดเลยมือเล็บตีนเล็บอะไรเป็นขึ้นชมพูปากแดงหน้าแดง เหมือนสีชมพูไปหมดเลยลูกตำลึงไปหมดแล้วมัน สุขเบาเย็นลงแล้วก็ใจดีเห็นอะไรน่ารักน่าสงสารไปหมด สัตว์มาเต็มถ้ำเลยไม่รู้พิษรู้อะไรลูกหัวเล่นหมดจับเล่นหมดงูพิษงูอะไรไม่กัดเชื่องไปหมด หนูอะไรลูบหลังลูบหัวไปหมดเอาอะไรให้กิน หว่านเข้าปุ๊บสัตว์มากินเต็มเลยพวกหนูตัวเล็กตัวใหญ่ก็ลูบหลังเล่นหมด สัตว์ป่า เชื่องไปหมด ต่อมาเราก็พยายามเข้าพวกนั้นอีก เข้าเหมือนเก่าแล้วเข้าได้ตลอด จะเข้าทั้งวันกับทั้งวันยังออกมาเข้ากลางคืนทั้งคืนออกมา ต่อมาก็เลยเห็นหลวงปู่โลกดอนมาครูบาอาจารย์มา ถูกแล้วสำนึกเอ้ยหลวงปู่เนี่ยติดตามนะมาดู เจ้าอยู่ในอาทิตย์หนึ่งแล้ว เจ้าทำถูกแล้วแต่ก่อนเจ้ายังลองผิดลองเจ้ายังทำไม่เต็มที่ยังไม่ถูกอยู่ยังไม่อันนี้ถูกแล้วมาหลวงปู่จะให้พรหลวงปู่จะไม่มาอีกนะ เป่ากระบาลฟับดับอีกเพิ่มอีกพอถอยมาหายไปแล้วในนิมิตนะไม่เห็นอีกแล้ว แต่นั้นมาก็ไม่เคยเห็นท่านละมา ก็พยายามเข้าอยู่นั่นแหละ พิจารณาผมขนเล็บจะเป็นแก้วเบาโล่งโปร่งแล้วยกขึ้นดับพึบ ทั้งวันยังถอยออกมา ทั้งกลางคืนก็ดับพึบทั้งคืนยังถอยออกมา พอถอยออกมาอยากรู้อะไรเรื่องอดีตอนาคตปัจจุบันอยากรู้อะไรในโลกนี้ในนอกโลกเห็นหมดถูกหมด ถ้าอยากรู้นะ แล้วก็แม่นถ้าไม่อยากรู้ก็ออกมาเลย ออกมาก็เย็นสุขเบาโปร่งโล่งว่างแล้วก็อธิษฐานในคิดอะไรได้ทันทีเลย ก็เลยทำอย่างนั้นมา ทำอย่างนั้นมาก็เลยออกมาพออยู่ถ้ำ5 พรรษา ก็เลยออกมาอยู่สำนักสงฆ์ วัดที่แม่ชีอยู่นี่อีก2 พรรษาไม่ได้ยุ่งกับใครอยู่ในห้อง อาทิตย์หนึ่งออกมาฉันข้าวครั้งหนึ่ง อยู่ในห้องปฏิบัติเข้าอยู่นั่นแหละเข้าไปเข้ามามันหลงว่าง พอกำหนดไปกำหนดมายกขึ้นตับปุ๊บว่างไปหมดแล้ว ประมาณอยู่ไม่ ว่างมัน อยากรู้ก็รู้ไม่อยากรู้ก็ว่างอย่างนั้นแหละออกมาก็สุขสบายอย่างนั้นแหละ ออกมาแล้วก็อยู่นั่นก็2 ปีรวมแล้ว5 6 7 ปีแล้วก็มากลับมาอยู่วัดอีก3 ปีนี่นะ7 8 9 10 10 พรรษาพอดีออกมานะแล้วก็เผยแผ่ทำมาเรื่อย 2-3 ปีเนี่ย ที่แรกก็ยังไม่แตกเท่าไหร่ความรู้มันยังว่างอยู่ มาปีแรกก็ไม่แตก ไปอยู่อาจารย์เชื้อท่านนิมนต์ไปอยู่พรรษาหนึ่งท่านก็ตั้งสถานี ท่านก็ให้เทศทุกวันออกสถานีบางคนก็เริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่ออกแต่วัดนั้นวัดตัวเองที่อยู่ใน40 ไร่ในวัดป่าพรเจริญเนี่ยดอนสวรรค์มันที่ได้มีพระอยู่เพราะอาจารย์ไปอยู่นั้นเขาเลย เขาหนีไปเขานิมนต์มาอยู่อีกกลับมาอยู่วัดตัวเองอีก3 พรรษามาวัฒนาอย่างนั้น ก็เลยว่างอยู่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดพอมาปีนี้เลยแตกฉานไปหมด มองอะไรทะลุไปหมด พูดเรื่องธรรมะธรรมโมพระไตรปิฎกครูบาอาจารย์อะไรสอนไว้แตกทะลุไปหมดแต่ก่อนยังไม่ได้แตกนะ แตกเป็นบางอย่างทำมาความรู้ก็ประมาณ 2-3 มุมมาปีนี้4 มุมแตกหมด ไม่ว่าแตกแต่ทางธรรมทั้งโลกก็แตกมองอะไรก็ทะลุไปหมดมองอะไรก็เข้าใจไปหมด ทางปัญญานะทางญาณเขาหลับตาอยากรู้อะไรก็ผุบขึ้นมาแล้ว อยากเห็นอะไรเห็นอะไรมันก็ผุดขึ้นมาเองมันอยากรู้อะไรนับตาไปมันก็ เป็นภาพเหตุการณ์เรื่องราวขึ้นมาทันทีถ้าอยากรู้ภายในภายนอกมันก็คือ มองอะไรปัญญามันเกิดมองอะไรเข้าใจไปหมด มองอะไรเข้าใจไปหมดเรื่องอะไร นี่แหละแต่ความคิดเนี่ยไม่มีความคิดดับ หมดความคิด ความคิดไม่มีจริงๆแต่ก็มันหมดไปเลยความคิดเนี่ยแต่มันเป็นญาณแทน ญาณคือตรู้แทน ถ้าอยากรู้ภายในก็เห็นภาพขึ้นมาเหตุการณ์ต่างๆถ้าภายนอกเป็นปัญญาพอสัมผัสปุ๊บไม่ต้องคิดนะสัมผัสปุ๊บก็เข้าใจ ตามความเป็นจริงทันที อันนี้เลยก็อัศจรรย์โอ้ธรรมะ มาถึงระดับนี้ไม่ว่าตัวเองเป็นอะไรนะ ระดับต้นระดับกลางไม่ว่าเป็นอยู่ในขั้นนั้นขั้นนี้เยอะเพราะระดับนี้แหละมันไม่ได้ไม่ความรู้สึกไม่เป็นอะไรเพราะมันว่างมันว่างมันดับมันว่างหมดแล้ว มันก็เลยไม่เป็นอะไร หน้าก็น่าทำนะปฏิบัติมาเทียบได้เพิ่มมันจะได้อยากเป็นอันนั้นอันนี้พอไปที่สุดภาวะขั้นต้นยังเป็นอยู่ขั้นกลางยังเป็นพอขั้นสูงไม่เป็นอะไร มันว่างมันว่างหมดแล้วเขารู้สึกเขาไม่ได้เป็นอะไร มีแต่รู้ อันนี้ตัวมันจะเป็นอย่างนั้นวันนี้อานิสงส์หรือผลตามมาเยอะแยะ ไม่ใช่เราไปปล่อยไปวางมันปล่อยเองบ้านมันจะวางเองมันมีอะไรจะรู้อะไรมันก็รู้เองไม่ใช่เราไม่ตั้งไม่ใช่อยากรู้ไม่อยากรู้อะไรมันก็รู้เอง ภายในภายนอกทางปัญญาทางญาณจะรู้เองแล้ววางก็วางเอง สุขมันก็สุขเองสงบก็สงบเอง อยากรู้อะไรมันก็รู้เอง วางอะไรมันก็วางเอง อยากเข้าเป็นอะไรมันก็เป็นเอง เป็นอัตโนมัติไปหมดเป็นระบบอัตโนมัติไปหมด แล้วก็ไม่ได้ความรู้สึกก็ไม่ได้เป็นอะไร มาระดับไม่ได้เป็นอะไรแล้วเลิกเป็นอะไรเป็นธรรมดา นี่แหละจะว่าสุดยอดถ้าพูดง่ายๆก็ถ้าสงบก็สงบถึงที่สุด ถ้าว่างก็ว่างว่างถึงที่สุด ถ้าสุขก็ถึงที่สุดถ้ารู้ก็รู้ถึงที่สุด ถ้าอิสระอิสระที่สุด จึงว่าสุดยอดจึงว่าไม่หวงไม่สงวนไม่ใช่อวดนะพูดตามความจริงระดับนี้ไม่มีอวดแล้วจะไปอวดอะไร ที่พูดพูดตามเห็นตามความจริงรู้ตามความจริง รู้ตามสภาวะจริงแต่ไม่ได้อวด ยังไม่รู้จะอวดแล้วอะไรระดับนี้มันไม่ได้ไปยึดหลงอะไรครับอะไรไม่ได้ไปแยกอะไรไม่ไปยึดอะไร ที่พูดไปว่าถือว่าแก่แล้ว50กว่าไม่รู้จะตายเวลาไหนแล้วก็ป่วยบ่อยครั้งบ่อยครั้งสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเพราะฝึกหนัก ฝึกหนักมากทรมานมากมันก็เลยโทรมเร็ว มันก็เลยไม่รู้จะอยู่ในนานอะไร ไม่รู้จะตายเวลาไหนก็เลย ก่อนจะตายก็ถ่ายทอด ปัญญาถ่ายทอดความรู้ความจริงความประสบการณ์สัจจญาณกิตติอริยสัจ สัจธรรมที่แท้จริงที่พระพุทธองค์สอนไว้ตั้งแต่ 2,000 กว่าปีก็ยังไม่หมดยังมีอยู่ถ้าเราปฏิบัติตามปฏิบัติถูกแล้วจะปรากฏให้เราเห็น ให้เรารู้จะเรียนไม่เรียนก็ช่างเรื่องปฏิบัติไม่ได้เกี่ยวกับเรียนมากเรียนน้อย ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรียนจบไหมไอ้ตามอ่านไม่ได้เรียนอะไรทางโลกก็ได้แค่ป.4 ทางธรรมก็ได้ นักธรรมตี แต่ก็ปฏิบัติได้แต่ก็พูดได้รู้ได้ทำไมก็เราเอาความจริงที่เราเห็นเราประสบการณ์มาพูด นะ แล้ววันนี้มันรู้เองว่ามันจะรู้อะไรศาสตร์อะไรมันก็รู้ขึ้นมาเองมันแตกขึ้นมาเอง มันจึงว่ามันอาสาชัดจันจึงว่าอาตมาน้อยใจแต่ก่อนเอ๊ะทางโลกก็เรียนน้อยทางธรรมก็เรียนน้อยแต่ก็น้อยใจทีนี้ไม่น้อยใจแล้วถือว่าสุดยอด สุดยอดยังไง นี่แหละความรู้ที่แท้จริงนะอยากรู้อะไร พออยากรู้อะไรไปนั่งเท่านั้นเลยมันรู้ขึ้นมาเอง อยากเห็นอะไรมันเห็นขึ้นมาเองในใจอยากรู้อะไรไม่มองอะไรมันก็เข้าใจเอง นี่แหละครับทั้งญาณทั้งปัญญาเกิดเองถ้าถึงระดับนี้นะจึงว่าไม่น้อยใจหมดน้อยใจแต่ว่าเรียนน้อยเรียนมากจึงว่าไม่เกี่ยวกับเรียนน้อยเรียนมากเกี่ยวกับว่าปฏิบัติถูกไหมปฏิบัติได้ไหม มันจะเป็นเองอันนี้ผลภัยได้พูดง่ายๆนะ ผลภัยได้โตสงบกับผลภัยได้ โตรู้ต่างๆกับผลภัยได้โตฌานโตญาณโตปล่อยโตอิสระต่างๆโตหลุดโตพ้นโตได้แล้วไม่เป็นผลภัยได้ ถ้าพูดลึกๆแล้วนะอันนี้เป็นผลมัน เราเป็นผลมันแต่มรรคจริงๆก็คือตัวเพียรเพ่งนั่นแหละ ตัวทำกิจญาณ เพียรเพ่งดับความคิด ดับความคิดรู้ความคิดดับนิมิตดับอารมณ์เท่านั้น อะไรก็ไล่ไปเป็นขั้นขั้นขั้นมันอันนั้นแหละตัวกิจญาณหรือว่ามรรคนะ ตัวนั้นพอมรรคตัวนั้นเกิดแล้วผลมันจะเกิดเองมา ตามมา ความสงบก็เกิดเองความรู้ก็เกิดเองเห็นเป็นขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียดขั้น จนไม่มีอะไรจะเอาจะเป็นอันนี้เขาเป็นผลมาแล้ว ท่านตัดไว้มันก็ถูกนะอิทธิ ปฏิหารยะอเทชนาปฏิหารยะอนุสาสนีปฏิหารยะมันจะเกิดเองหมด ถ้าถึงมันเป็นอานิสงส์มันเป็นผลไปได้อิทธิคือเราคิดอะไรพูดอะไรทำอะไรมันก็สำเร็จ นั่นแหละอิทธิปฏิหารยะอเทศนา มันก็พูดอะไรไปถูกใจเขาทันทีเลย ถ้าพูดอะไรจะถูกใจดำเขาทันทีเลย แล้วก็ตอนนี้ชัดเจนตอนนี้อเทศนา จะพูดอะไรเข้าใจดำเขาทันทีเขาอาจารย์ทำไมรู้ใจพูดอะไรถูกใจหมดเข้าใจเราหมด จะพูดอะไรไปแทงใจดำเขาหมดอเทศนานี่ก็ชัดเจนแล้วก็อนุสาสนีความรู้เริ่มแตกไปเรื่อย เมื่อคืนนี้ก็นั่งสมาธิหน่อยนึงพอแวบเข้ามาได้ยินคนพูดเข้ามาว่าโอ้ อริยะ มันจะรู้นั่นแหละอะไรเขาไม่รู้เราก็จะรู้อะไรไม่เห็นเราก็จะเห็นอะไรไม่เกิดก็จะเกิดมันจะเกิดขยายวงพระทั้งโลกวิสัยทั้งโลกธาตุกว้างไปเรื่อยถ้าภาษาเราก็ว่าตัวรู้มันจะขยายไปเรื่อยนี่เป็นอานิสงส์มัน ความสุขก็จะมากขึ้นความสงบจะมากขึ้นความรู้ก็จะขยายวงกว้างไปอาทิวิญญาปิสัมพิทาน ปริญญาขยายไปเรื่อยความสุขก็เยอะขึ้นความสงบก็เยอะ
ที่ท่านรับฟังจบลงไปนั้น เป็นพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ประกอบสุจิตโต เจ้าอาวาสวัดป่าพรเจริญ บ้านดอนสวรรค์ ตำบลอุ่มเม่า อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ญาติธรรมท่านใดสนใจซีดีธรรมะของท่าน สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 219 6573 086 219 6573 สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำสุขมาให้